สวัสดีครับเพื่อนครับยามบ่ายยามค่ำนะฮะวันนี้ พามาชมนะครับมินิสปริงเกอร์นะครับ ที่แปลงจาก หัวเหวี่ยงธรรมดานะครับ ก็ปรากฏว่าเราจะสังเกตเห็นเลยนะว่าร่องรอยนะน้ำเขาถึงนะครับกว้างออกมามากเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้เราสังเกตเห็นว่าหญ้านะ ขึ้นเขียวขึ้นมาเลยเห็นเลยนะครับ แล้วก็ มินิเนี่ยมันเหวี่ยงนะครับความชื้นหรือตัวละอองน้ำเนี่ยกระเด็นถึงนี่เลยนะกระเด็นออกมาจาก ต้นทุเรียนเนี่ยห่างมาจนถึงประมาณได้3เมตรเลยนะฮะเนี่ยนะฝั่งนี้3เมตรไปทางนู้นอีกประมาณเกือบ3เมตรนะ6เมตรเลยนะฮะ นี่ฮะคือ เรียกว่าเราได้ คือได้พื้นที่นะครับรับน้ำเพิ่มขึ้นนะฮะก็ทำให้บริเวณหญ้าเนี่ยนะบริเวณหญ้าเนี่ยนะครับก็จะมีความเขียวขึ้นนะครับนะบริเวณตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้ว ปกติเราจะใช้หัวเหวี่ยง หันหากันนะครับเป็น หันด้านเดียวนะครับก็จะทำให้ได้พื้นที่น้ำอยู่แค่บริเวณโคนทุเรียนที่เป็นวงกลมดำๆประมาณนั้นนะฮะนะประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าเราได้น้ำนะฮะกินพื้นที่กว้างเพิ่มขึ้นก็ทำให้ ต้นหญ้านะบริเวณนี้ก็เขียวขึ้นด้วยนะครับแน่นอนครับสิ่งที่ได้ก็คือ นะ เราจะได้ ความชุ่มชื้นนะครับบริเวณเนี้ยนะฮะจะมีความชุ่มชื้นนะครับ ก็ความชื้นของอากาศก็จะมีความชื้นมากขึ้นอันนี้คือทุเรียนเล็กนะครับเพื่อนๆครับ ยังไม่โตมากนะแต่ว่ามันจะมีผลนะครับในระยะยาว เราจะสังเกตเห็นเลยว่าหัวมินิสปริงเกอร์ครับ มันเป็นฝอยนะฮะมันไม่ได้ยิงใส่ต้นทุเรียนตรงๆนะครับเพื่อนๆครับ มันก็จะทำให้ โอกาสที่มันจะเป็นเรียกว่า เน่าคอดินอะไรต่างๆน่าจะ มีน้อยลงนะฮะแล้วก็พวกทุเรียนป่วยนะเป็น โคนเน่าต้นเน่าอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะน้อยลงนะครับเพราะว่าไม่ได้ยิงใส่โคนทุเรียนตรงๆนะครับมันเป็นฝอยนะครับแบบนี้เพื่อนๆครับสังเกตดู นี่คือสิ่งที่นะครับทำเรื่องนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆติดตามดูนะต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นะ ว่ามันจะได้ผลประการใดนะครับทุเรียนจะสวยจะเติบโตแล้วก็จะทำให้ปัญหาเรื่องของทุเรียนป่วยน้อยลงแค่ไหนอย่างไรแล้วพวก sunburn นะฮะใบไหม้อะไรต่างๆนะจะตรงนี้หลักการแบบนี้จะแก้ปัญหา ได้ไหมแค่ไหนนะครับแต่ว่าในพื้นที่ของพี่กบเนี่ยไม่มีปัญหาใบไหม้นะครับอันนี้เป็นทุเรียนเล็กเนาะมันอาจจะไม่เห็นความ ชัดเจนนะฮะแต่ว่าสังเกตดูแล้วนะฮะในพื้นที่นะครับก็ปัญหาเรื่องใบไหม้นะครับ sunburn อะไรต่างๆแทบจะไม่มีเลยนะครับนะฮะ ก็เป็นผลพวงจากการที่เราเน้นเรื่องของ การให้ความชื้นทางดินนะครับการดูแลบริเวณโคนทุเรียนนะครับ ไม่ให้มันโดนผิวสัมผัสเป็นโดนแดด ปะทะรากตรงๆนะครับแล้วเป็นดินเปื่อยอะไรประมาณนั้นนะครับเราจะรักษา ความชื้นของโคนทุเรียนนะครับตรงนี้ในล็อกของกบชายน้ำนะฮะของพี่กบเองก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวถัดจากนี้ไปดูนะแปลงนู้นนะฮะแปลงข้างในนู้นนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นี่นะครับเหมือนกันนะครับกินพื้นที่กว้างมากนะครับ พื้นที่เนี่ยรัศมีอยู่ที่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะประมาณ6เมตรได้นะครับตอนนี้ 6-7 เมตรเลยนะเส้นผ่าศูนย์กลางของ เส้นรอบวงของแรงเหวี่ยงของน้ำนะฮะ รัศมีของมันนะครับกระจายได้กว้างมากเลยนะฮะอาจจะเปลืองน้ำนะฮะแต่ตรงประเด็นนั้นไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคือต้องการสร้างความชื้นนะครับบรรยากาศตรงนี้ให้มันมีความชื้น นะฮะมากขึ้นเพื่อเราจะได้ นะ คือป้องกันนะฮะทุเรียนป่วยนะครับหน้านี้มันร้อนมากๆเนี่ย เราต้องการช่วยให้ทุเรียนนะมันไม่ป่วยนะฮะในลักษณะของใบไหม้หรือซันเบิร์นนะครับ แล้วก็การหาอาหารของรากนะครับ จะดีกว่าการที่เราจะใช้นะหัวหันเข้าหากันนะฮะนะ เป็นลักษณะแบบว่าพื้นที่ในการ รับน้ำแคบๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยหันเปลี่ยนมาทดลองใช้นะครับ หัวเหวี่ยงมินิสปริงเกอร์ให้มันกินพื้นที่นะครับเนี่ยเส้นจากนี้มาถึงนี้เลยนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ7เมตรได้นะครับถ้าวัดดีๆนะน่าจะถึง7ถึง8เมตรเลยนะครับ กินพื้นที่กว้างมากเลยมินิสปริงเกอร์นะครับเราให้น้ำในระยะเวลานานขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ นะครับ ทำให้ทุเรียนเนี่ยน่าจะนะฮะ สดชื่นนะครับสดชื่นกว่าเดิมนะฮะที่เราเคยให้น้ำแบบเดิมๆนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ นี่ฮะเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนครับ ทุเรียนของพี่กบปลูกมา1ปีแล้วฮะนี่1ปีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นสายพันธุ์หลายสายพันธุ์ผสมผสานนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนครับ อันนี้ก็ล็อกของน้ำดำแล้วก็พวงมณีนะครับ โอเคนะครับก็เป็นการ ทดลองนะครับใช้ระบบ น้ำหัวเหวี่ยงมินิสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ว่าจะได้ผลลัพธ์ดีแค่ไหนอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับ ฝากติดตามนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ